สวัสดีครับผมนาทีคล้ายสอนนะครับเจ้าของแบรนด์ข้าวแววมณีครับผมวันนี้ข้าวแววมณีเนี่ยเริ่มต้นมาด้วยข้าว ไรซ์เบอร์รี่นะครับต่อมาเป็นข้าวหอมใบเตยลำปางแล้วก็ข้าวกล้องห้าสีครับ ข้าว หอมใบเตยลำปางนะครับ มันมีความพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราหุงเนี่ยครับมันจะเป็นกลิ่นหอมใบเตยฟุ้งเลยตัวเม็ดข้าวครับเขายังไม่สร้างแป้งมากเพราะฉะนั้นเวลาการกินไปแล้วเนี่ยร่างกายเราย่อยเนี่ยมันจะไม่เกิดน้ำตาลมากครับไรซ์เบอร์รี่เนี่ยของเราเนี่ย มันให้น้ำตาลต่ำแล้วก็จริงแต่ด้วยการที่เราเก็บเกี่ยวระยะพับพึ่งหรือข้าวอ่อนเนี่ยยิ่งทำให้เขาอ่ะ กินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นมากกว่าเดิมครับ และในปัจจุบันครับ ข้าวกล้องห้าสี เป็นข้าวผสมข้าวห้าสายพันธุ์นะครับ ห้าสายพันธุ์ก็ประกอบไปด้วยข้าวหอมใบเตยลำปางครับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกขสี่สิบสามข้าวหอมมะลิแดงแล้วก็ข้าวเหนียวกขหกนิดนึงเพื่อปรุงหรือผสมข้าวตัวนี้ให้เป็นสูตรที่ผสมที่อร่อยที่สุดครับผม ขอขอบคุณลูกค้าข้าวแววมณีและกล้าปลูกผักทุกท่านนะครับที่ทำให้ ครอบครัวของเราและกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ